อ่า สวัสดีครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป การเพาะหอยนะครับเพาะหอยบ้านเฮาเด้อ อันนี้เจ้าของนะครับเจ้าของเพื่อนนะครับเนี่ย นี่ครับน้าจวบครับนี่ อันนี้ สาธิตเบิ้งคร่าวๆนะครับเดี๋ยวมาเลี้ยง มาเลี้ยงสิมาเบิ้งไม้นะครับว่าตัวนี้หอยมันเนี่ยก่อนน้าจวบ
นอนขึ้นลงนอน
หอยมันนอนท่านเราว่าหอยนอนครับ นะมาเลี้ยงเบิ้งไม้อันนี้มันเราขยายจาก ที่แรกคลิปแรกที่ว่าว่ากินข้าวเราเห็นอยู่บ่อเดียวนะครับอันนี้เราขยายมาประมาณจากบ่อนะ
สี่ห้าบ่อแล้ว
สี่ห้าบ่อแล้วครับอ่าเบิ้งจะเป็น ตามภาพนะครับแบบนี้เด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้ครับ ลองนี่มันจะเป็นหอยหอยอะหอยหอยอย่างวะหอยอนุบาลดิ
หอยหอยรุ่นหอยรุ่น
หอยรุ่นหอยรุ่นครับเราว่าหอยรุ่นท่านโอ้โห
หอยผสมผสานกันหอยมันมี สองเพียสองจังหวะ
สองจังหวะเนาะอันนี้เรา อันนี้ผมมาพอดีครับนี่เรากำลังที่ไปหาไปหาหอยอีกนะครับเราว่าเรามักหอย <laughs> เราไปหาหอยกัน ผมมาพ่อแล้วพอดีเลย เรานัดมาเลี้ยงครับ คลิปเตรียมกันมาเลี้ยงนะครับเด้ออันนี้คือสาธิตเบิ้งให้เบิ้งซื้อครับการเลี้ยงหอยเป็นยังไงนะครับ
อันนี้สีทองอนุบาลสีทอง
อันนี้เราว่าอนุบาลสีทองครับ
กำลังที่ขึ้น
สีเบิ้งครับอนุบาลสีทอง นี่เราเก็บมาเบิ้ง
กำลังที่ขึ้น
นี่กำลังงามครับเนี่ย เห็นป่ะนี่ครับนี่ เก็บขึ้นมือ อ่ะบ่อต่อมา
อันนี้ อันนี้เป็น บ่อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับ
อ่านี่เราว่าเป็น
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
เออบ่หลายดอกครับประมาณแต่
โอ้ใหญ่เติบเลย นี่นี่ครับพี่น้องเบิ่งเด้อโอ้โห
หอยสีทอง
สองตัว โอ้ย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ใครได้ชุดหนึ่งแล้วตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวมัน เสาไข่เนี่ยล่ะ อันนี้ประมาณห้าสิบคู่
อันนี้ห้าสิบ
ซื้อคนมาเหือนไหมไหม
ใหม่ๆ
ซื้อไม่ไหมบ่ทันได้อัน
แล้วแล้วนี้จบอะไรเนี่ย
อันนี้หอยรุ่น พันธุ์ภูทร
สับหลับ
พันธุ์ภูทรพันธุ์ธรรมดาถ้าพันธุ์บ้านเฮาน่ะ นี่แหละที่ซ่อน ไปซ่อนลุ่มนี่แหละมาเลี้ยง
โอ้ ที่ว่าเจ้าที่ไปหาเมื่อนี่มันวะอ๋ออันนี้
เออรุ่นนี่แหละเป็น
เป็นรุ่น พันธุ์ภูทรครับว่า
พันธุ์ภูทรมันเป็นหอยรุ่นหอยรุ่น
หอยหอยรุ่นธรรมดาท่านว่าเขาจะไปหาหอยมาเลี้ยงครับ เนี่ยก็เต็มสับหลับ นี่นะครับเด้อมาเลี้ยงเรามาเบิ่งกันนะครับ
ผมมาทั้งพี่กับ
ก็
บ่อนี่เตรียม เตรียมขยายพันธุ์
อันนี้
เฮ็ดลงหนาไว้
อันนี้เราว่าที่เตรียมขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์
เดี๋ยวลูกหอยรุ่นมาลงนี่ ลงบ่อใหญ่นี่
อันนี้คือบ่อเตรียมไว้นะครับเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ปล่อยปลาหางนกยูงไปแล้ว เล่นกันไล่กันเลย
อ่ามาเบิ่งบ่อนี่ครับ เราเตรียม
บ่อนี่ก็เป็นบ่อ บ่อแหนแดง แหนแดงมานี่เอาแหนแดงออกก็บอกหอยพันธุ์ผู้ถอนมาลง พอพันธุ์นี่พัน เห็นบ่ขอบน้ำขอบมันกำลังไข่
อันนี้เป็นไข่นะครับเด้อพี่น้องอันนี้เป็นไข่
มันกำลังเริ่มไข่แล้ว
เริ่มไข่ อันนี้ครับนี่ไข่ครับนี่ไข่มันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไข่เด้อครับ ครับพูดกับไข่ครับพูดครับ
ไข่ไงไข่ไงขนาด มีแต่ตัวใหญ่เอามาเลี้ยง
พูดครับ พูดแห้งแห้งง่ายครับพี่น้อง อ่า
อันที่คุ้มคุ้มไว้นี่ก็เป็นบ่อแหน่ แหน่แดงอาหารมันมันบ่ บัดนี้เขาก็คุ้มไว้เพราะอย่างเพราะอัน บ่ให้ผีเสื้อกลางคืนมาไข่ใส่
อ๋อ
มันเป็นมัน มันไข่ใส่ทีนึงแล้ว ก็เลย แหน่ตายเกือบเบิดแล้ว ก็เลยเอามาซ้ำนี่แหละมาเพาะไว้เพาะไว้ใส่กระมังไว้ เขาก็ล้างบ่อล้างอย่างดีแล้วก็ เอามาปล่อยไหมได้ สิบมือนี่ละ
อันนี้เขาว่าปล่อยไว้สิบมือ
สิบมือนี่ละบังดูขนาดซ้ำนี่
อ่า
สิบมือมึงมึงขยายด้วยอาทิตย์กว่า
สิบมือสิบมือ อันนี้แล้วว่า อันภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเราเราลองมึงแล้วนะมันอันนี้มันเขาว่าแมงอย่างไรแมงมาลง
มันเป็นนอน
เป็นนอนมาลงครับอ่าไปเสื้อมาลง
นอนผีเสื้อมาลงมาเจาะ
มาเจาะนะครับเราก็เลยคุ้มไปนะครับ
เจาะทั้งสองบ่อบ่อหลังนี่กับแม่นบ่อบ่อหลังนี่บ่ทันได้คุ้ม
อ่า อันนี้ก็
เอาหอยมาลงก่อน
เราคุ้มไปนะครับ หอยน้อยๆนะครับที่มันกำลังเกิดนะแล้วนี่มันมีแมงมากินนะครับ ก็เลยเป็นจังซี่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเด็ก
แหน่แดงนะครับแหน่แดง อันนี้เป็นไข่นะครับพี่น้องเด้ออ่ะพี่น้องครับ
ตกปะตกปะ
ก็ รอชมนะครับเด้อติดตาม ยามแดงนะครับเดี๋ยวผมมาทายให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ